โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV นะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่วง GG SAOVS New นะครับอยู่กับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้รู้แค่ว่าวันนี้อยู่กับช่วงจดหมายจากโปรดิวเซอร์ part ที่แปดนั่นเองนะครับเอ ก็ข่าวใหม่ของ Sword Art Online Variant Showdown มาสักทีนะครับผมเนาะซึ่งต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมอ่านข่าวรอบนี้มาพูดตรงๆเลยนะครับว่า กูกะเอาไว้แล้วว่ายังไงยังไงมันต้องเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา อ่าไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมถึงผมพูดว่ากูกะเอาไว้แล้วว่าอย่างไงมันต้องเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้แน่นอนไอ้พวกเกมที่แม่งแก้ไขแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะเปิดนะไปมาเออนั่นแหละก็คงรู้อยู่นะว่าเออทำไมถึงผมพูดอย่างนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คงรู้นะครับว่าไอ้การที่ผมพูดอย่างเงี้ยมันสื่อถึงว่าอะไรนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็อย่างแรกก่อนเลยก็คือ สำหรับข่าวรอบนี้ไม่มีรูปภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นวิดีโออ่าคลิปอะไรก็ไม่รู้อย่าขึ้นให้ <laughs> นะผมระหว่างพูดคุยนะครับ ก็อยากจะบอกนะครับว่าหลายๆคนก็คงกันรับทราบกันดีนะว่าโอเค Sword Art Online Variant Showdown จะเปิดบริการในช่วงซัมเมอร์นี้ใช่ไหม แต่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 จำที่ผมพูดได้ใช่ไหม กูกะเอาไว้แล้วว่าอย่างไงต้องเกิดขึ้นแบบนี้แน่นอนก็คือ Sword Art Online Variant Showdown แม่งเลื่อนเปิดวันบริการครับผม ซ้ำใช่ครับท่านผู้ชมใช่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับ SAOVS เลื่อนเปิดบริการ ครับผม ซึ่งถามว่าเลื่อนเปิดบริการอีกทีวันไหน ตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับ ตอนแรกเขาจะเปิดในช่วงซัมเมอร์ แต่ ไปมาเลื่อนเปิดบริการในช่วง ฤดูหนาวนี้ครับ ซึ่งกูกะเอาไว้แล้วว่ายังไงมึงต้องเลื่อนเปิดบริการแน่ๆไอ้สัส เอ้ยกูละเหนื่อยได้กับ วี เอส จริงๆเลยคือแบบ คือเกมมึงเกมมึงจะทำเสร็จแล้วว่าอยู่ดีไม่ประกาศเลื่อนเออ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  คือ กูบอกก่อนนะ วี เอส อ่ะมึงเลื่อนมึงเลื่อนอัปเดตได้ อย่าให้กูด่าช่วงฤดูหนาวนะว่าถ้าเกิดเกมมึงเปิดและเกมยังมึงกากอยู่เหมือนเดิม กูเลิกเล่นจริงๆนะบอกไว้ก่อนกูไม่ได้โม้นะ วี เอส กูพูดกับมึงกูพูดกับมึงดีๆนะ คือแบบกูรอไม่ไหวกับเกมมึงแล้วอะ มึงทำนานมากแล้วอยู่ดีมึงแบบมึงมาประกาศเลื่อนอัปเดต มึงประกาศเลื่อนอัปเดตในฤดูหนาวนี่ คือสลับกูอะรอได้แต่คนอื่นอะเขาจะรอได้ไหม นี่แหละปัญหาไอ้เหี้ยคือเกมมึงคือเกมมึงโชว์อย่างดีมีระบบฟังก์ชันดูฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันโน้นแล้วอยู่ดีก็มามามาประกาศว่าขอเลื่อนอัปเดตเพราะเนื่องจากว่าเราอยากทำให้ฟังก์ชันดีกว่าเดิมอะไร คือเอาจริงสำหรับผมผมไม่ได้คาดหวังกับเกมอะไรกับ วี เอส มันมากเว้ยผมแค่คาดหวังว่าโอเคขอให้เกมมึงลื่นเปิดกาชาลื่น เออ อ่ามุมกล้องอ่ะปรับได้ ปุ่มใหญ่ สลับตัวละครดีแอนิเมชันดีเนี่ยกูขอแค่เนี่ยกูไม่ได้ขออะไรมากกูขอให้เกมแค่มันลื่นๆเว้ยที่เหลือมึงจะเหมือนเดิมก็ได้กูไม่ว่าอะไร แต่ดูสิ่งที่มึงทำดีคืออะไรวะฮัลโหล ไอ้เหี้ยคือถ้าเกิดมึงจะทำอย่างเงี้ยมึงอย่าพึ่งรีบเปิดดีกว่าไหม ไอ้เหี้ยนี่กูสายนี่นี่กูสายให้โอกาสมึงนะเนี่ยอ่ะ แล้วผมแล้วคือผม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 พูดกับท่านผู้ชมผมพูดกับท่านผู้ชมเลยนะผมจะให้โอกาสมัน ถ้าเกิดฤดูหนาว มึงเปิดแล้วเกมยังกากอยู่เหมือนเดิมผมพูดกับท่านผู้ชมเลยนะกูเลิกเล่นแน่ๆกูพูดเลย ไม่ไหวกับเกมไม่ไม่แม่งเริ่มไม่โอเคกับเกมแล้วอะแล้วคือแบบเข้าใจว่าผมไม่อยากอยากเล่นอยากกลับอยากอยากเล่น ใจใจจะขาดแล้วอะแล้วอยู่ดีมามาประกาศอย่างเงี้ยกูร้อนเลยอะ จากร้อนแล้วมันร้อนกว่าเดิมอะ อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งอ่านเลยก็แล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เขาทำการแก้เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะก็ตามที่เราหลายคนก็คงรับทราบกันดีนะครับว่าโอเค วี เอส เขาปิดปรับปรุงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้า ปีที่แล้วนะครับผม ยี่สิบแปด กันยาปีที่แล้วเริ่มแก้ไขตั้งแต่ ยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้า วันนี้วันเท่าไหร่ ยี่สิบแปด เดือน ยี่สิบแปด เดือนหก โอ้โห พี่แก้นานเกินนะเราอะ <laughs> คือมึงไม่ต้องทำให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อย่างน้อยให้มันดูแบบมันมันดูดีก็พอแล้วเว้ยคือกูไม่ได้คาดหวังกับเกมมึงหรอกนะ วี เอส กูขอแค่ว่าให้เกมมึงลื่นก็พอนั่นแหละไอ้ห่า คือ ผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ผมชอบเกม วี เอส นะแต่พอมามึงประกาศเรื่องอย่างเงี้ยกูกำหมัดอะ เออกูก็หวังว่าถ้าเกิดมึงเปิดแล้วเกมมึงดีเอากูก็เล่นต่อเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดแล้วเกมมึงกากค่อยว่ากันอีกทีแต่ที่แน่โอกาสที่เลิกเล่นสูงแน่นอน บอกไว้ก่อนเลย นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งอ่านเลยกันละกันนะครับก็ในขณะที่เราตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของเหล่านี้เพื่อให้แน่ใจว่าเกมพร้อมสำหรับคุณทุกคนในการเล่นเราได้พิจารณาแล้วว่าคุณสมบัติในปัจจุบันเป็นไปอย่างเป็นไปตามลำดับคุณภาพที่เรามุ่งมั่นเพื่อให้ได้ประสบการณ์เล่นที่สนุกสนานมึงไม่ต้องสนุกสนานขนาดนั้นก็ได้ไปเหี้ยเอาแค่แบบ โอเคโอเคก็พอมึงไม่ต้อง perfect ก็ได้ปะฮัลโหล วี เอส มึงไม่ต้อง perfect ก็ได้ขอให้แค่แบบเล่นแล้วมันลื่นน่ะเข้าใจปะลื่นน่ะ โอเค <laughs> ท่านผู้ชมผมบอกก่อนผมไม่ได้ด่าท่านผู้ชมนะกูด่าเกมนี่แหละไอ้เหี้ย มีมันดีใครจะทนทนไหวไหมกูคาดหวังเกมมึงได้ไอ้เหี้ยที่กูสายยอมทนเล่นเพื่อเกมมึงได้ไอ้สัตว์อีเวน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เขาแก้ไขมีอะไรบ้างนะครับผมเนื้อหาเพิ่มเติมอยู่ในระหว่างการพัฒนาในช่วงระยะเวลาในการพัฒนาที่ตามมาเรามุ่งมั่นนะครับไปการพัฒนาเพิ่มเติมและการปรับปรุงการทำงานตามรายการด้านล่างเป็นหลักการพัฒนาบางส่วนในฟังก์ชันที่กล่าวถึงตอนนี้คือที่เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่เรายังตั้งเป้าหมายเพื่อปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้นอีกมึงปรับอีกทำไม หืม และคำขอโทษของมึงอ่ะเห็นไหมเนี่ยเราขอขอขออภัยอย่างจริงใจที่ทำให้คุณต้องรออีกต่อไป ขออภัยอย่างจริงใจเหรอฮะ ไอสัตว์ ไอเหี้ยเอ้ยแม่ง เนี่ยกูอยากกูอยากจะด่า เจ้าของเกมที่ผ่านเลยแบบโอ้โหคือแบบถ้าเกิดพี่ทำเงี้ยมึงอย่าเปิดตั้งแต่แรกเหอะไอ้เหี้ยกูกูร้อนว่ะอ่ะสิ่งที่เขาปรับนะครับตามนี้เลยคือหนึ่งปรับปรุง action การต่อสู้ต่างๆปรับปรุงปรับปรุงประสบการณ์ของผู้เล่นด้วยเนื้อหาที่วางแผนไว้ใหม่ปรับปรุงหน้าจอเลือกภารกิจปรับปรุงหน้าจอแก้ไขปาร์ตี้และเพิ่มประสิทธิภาพปรับแต่งเพิ่มเติมในส่วนของ ยู ไอ ปรับแต่งสมดุลเกมใหม่สำหรับความสามารถของตัวละครศัตรูระบบให้การ รายการของขวัญ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม เราต้องขออภัยอย่างจริงใจ ไอสัตว์ <laughs> สำหรับการปรับปรุงที่เราประกาศไว้ในตอนแรกเรากำลังดำเนินการตังต่อไปนี้สร้างประเด็นหลักที่มีแนวโน้มที่จะเกิดผิดพลาดขึ้นใหม่การเร่งความเร็วของประสิทธิภาพของแอปผ่านการยกเครื่อง ซอซอ ซอสโคดทั้งหมดการสร้างสภาพแวดล้อมที่ป้องกันแมลงมันก็ป้องกันแมลงป้องกันไวรัสหรือเปล่าเออป้องกันไวรัสเออ นั่นแหละ <laughs> ป้องกันไวรัสถูกแล้วเออการพัฒนาเนื้อหาใหม่ที่ยืดหยุ่นและปรับปรุงประสบการณ์ของผู้เล่นการนำเนื้อหาเพิ่มเติมไปใช้เช่นคุณสมบัติชุดเกราะเพื่อเพื่อปรับปรุงอุปอุปกรณ์ในการเล่นเกมการใช้งานเนื้อหาการต่อสู้ใหม่ อ่าการปรับปรุงการแสดงผลเพื่อเอ่อเดี๋ยวที่สับสนและพื้นที่ขัดขวางประสบการณ์ของผู้เล่นอัปเดตทุกแง่มุมของ ยู ไอ เช่นหน้าจอหลักการปรับเปลี่ยนกฎหมายของเกมและความสามารถของตัวละครบางส่วนยกเครื่องการกระทำที่ขัดขวางประสบการณ์ของผู้เล่นนะครับการพัฒนามีความก้าวหน้าอย่างใดอย่างหนึ่งในส่วนของที่กล่าวมาข้างต้นจะตลอดจนการแก้ไขเราจะนำเกมผ่านการตรวจสอบหลายๆครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่สมหวังโพสต์เกี่ยวกับความคืบหน้าการพัฒนา บนบนโซเชียลมีเดียต่อไป เหมือนที่เราทำมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาฤดูร้อนนี้เราวางแผนแสดงภาพหน้าจอการเล่นเกมเพื่ออธิบายความคืบหน้าพัฒนาล่าสุดในนามของทีมผู้พัฒนาเราขอแสดงความขอบคุณ กูอดทนมากทาเคอุจิไอเซ มึง เฮ้ย นับวันยิ่ง วี เอส กูเหนื่อยใจนะเอาตรงๆคืออันเนี้ยคือสำหรับผมนะ ครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกเหนื่อยใจกับ วี เอส มากเลยอะคือแบบกูรู้สึกอยากถอนหายใจอะ <laughs> กูกูเหนื่อยหน่ายกับเกมมึงอะไอ้เหี้ย โอ้ โอเค ก็ ครับผมก็คือปรับนั่นปรับนู่นปรับนี่แหละเอาง่ายๆไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ตามนี้นะครับก็ขอบคุณมากที่ทุกคนเข้ามารับชมการสลับใครที่สลับใครที่มีความคิดเห็นอะไร หรือ อยากมาคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์กันได้ ส่วนผมก็ตามที่บอก ฤดูหนาวนี้ถ้าเกิดมึงเปิดและเกมมึงยังกากเหมือนเดิมกูพูดเลยนะ โอกาสที่เลิกเล่นเกมมึงสูงแน่ๆ กูเตือนไว้ก่อนเลยนะ Sword Art Online Variant Showdown อีเวนอ่ะ ไปแล้วครับผม ผมไม่ไหวแล้วอีเวน เฮ้ย